อันที่สองคือไม่อยู่เคียงข้างในเวลาที่สำคัญนะครับ การที่คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะในเวลาที่คนใกล้ชิดของคุณเนี่ยต้องการคุณมากที่สุดอาจสร้างบาดแผลที่ยากจะลบเลือนนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยยุ่งเสมอไม่ว่าจะเป็นงานความรับผิดชอบสิ่งที่เราสนใจ แต่ไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าการที่คุณต้องการใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต แล้วเขาไม่ยอมมาอยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่ว่าเราจะสามารถอยู่แล้วแก้ปัญหาให้ใครได้หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงตัวตน ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ แม้เพียงเล็กน้อยก็มีความหมายมาก ตัวอย่างเช่น เพื่อนของคุณอกหักต้องการระบาย หรือสมาชิกในครอบครัวของคุณกำลังฉลองความสำเร็จนะฮะหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นเขามีปัญหามากเขาเขาอยากให้คุณอยู่ตรงนั้น แต่คุณก็ไม่ไม่อยู่นะฮะและไม่ได้แสดงความรู้สึก support ประมาณนี้นะครับ คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายพวกเขา แต่การที่คุณไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันเสียงดังยิ่งกว่าคำพูดใด ๆ นะครับ ดังนั้นต้องระวังวิธีการหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำแบบนี้ก็คือ เมื่อมีใครต้องการคุณนะฮะแล้วเขาเป็นคนสำคัญให้เวลากับพวกเขาเถอะแม้คุณจะช่วยเขาแก้ปัญหาไม่ได้เลยก็ตาม หรือถ้าคุณไปไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับ ก็พยายามแสดงความห่วงใยด้วยวิธีการส่งข้อความไปหรือว่าโทรไปหาข้างหลังหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะให้จำไว้เสมอว่าในช่วงเวลาสำคัญของคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยนะครับ การแสดงออกแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถสร้างความหมายอันยิ่งใหญ่ได้นะครับ อันที่สามคือมองข้ามความทุ่มเทของผู้อื่น